เจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก
ของพี่ไอซ์พี่ไอซ์มายังอ่ะ
ถนนคนเดินประจวบครับ
ของพี่ไอซ์รอนู่น ของพี่ไอซ์แซลมอนหมูยอไหลบัวว่าคุ้นๆแป๊บหนึ่ง พี่ไอซ์มันกินเผ็ดไงต้องบอกพี่ไอซ์ <laughs> เดี๋ยวทำมาแล้วบอกไม่รู้ของใคร พี่ไอซ์ร้านแกงใต้ พี่ไอซ์แกงใต้กินแซ่บมาก
อ้วนสั้น
อ้วนสั้นแต่ใหญ่อร่อย <laughs> อ้วนสั้นใหญ่อร่อย
อ่า
คอนเซ็ปต์ร้านเจ๊หนึ่งตั้งแต่เจอกันแรกๆเลยนะพี่โจเนาะใหญ่สั้นเนี่ย
ใช่ อ้วนสั้น
<laughs> ครับ เดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวค่อยกด เมื่อวานต้องถอนคอนสั่งเลยใช่ไหมพอบอกรอชั่วโมงหนึ่ง พี่ไอซ์ถอนยกเลิกเลย แต่เมื่อวานคนเยอะมาก
เอาเมื่อวานขายที่ไหน
ขายชายทะเลเนี่ยแหละค่ะ
อ้าวเหรอ
คนเยอะมากพี่โจน2 วันติดเลยพุธพฤหัส
โอ้เสียดายเนาะ
คนเต็มเลยเมนูยักษ์ๆทั้งนั้นอ่ะ
จริงอ่ะ
จริงค่ะ
โอ้ ไม่ส่งซิกมากแล้ว
เอาเวลาตรงไหนส่งซิกพี่
<laughs>
<laughs> มือออกมาลูกค้ามายืนกดดันแล้วอ่ะ
เหรอ เมนูใหญ่ๆนั่นเลย
ส่วนมากคนจะผ่านมาบางทีลงใต้ไงครับเขาก็แวะรอทานอย่างเงี้ย
อืม
จากกลับกรุงเทพก็รอแวะทานอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยทั้งช่องพี่โจแล้วก็ฝากช่องด้วยนะคะ
ช่องอะไรครับ
ช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตำปาก Channel ค่ะกับช่องพี่โจด้วยนะ
อ๋อเข้าไปดูได้นะครับใคร
ได้ค่ะ
ที่ชอบดูคลิปร้านเจ๊หนึ่ง
มาหลายคนเลยบางคนก็มาติดตามแล้วขอบคุณมากๆเลย
ครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับในช่อง
ได้ค่ะ
YouTube ครับ
นี่เลยอันนี้เป็นแซลมอน
อืม
หมูยอเผ็ดแซ่บ้
โอ น่ากิน
เมนูนี้จะ200 บาทค่ะอ้าวลูกเร็วสิ
ครับ
มาแล้วมาแล้วนู่นพี่เขารอแล้ว200ไม่ต้องใส่ช้อนลูกของพี่ไอซ์ ของคุณนุ่มค่ะคุณนุ่มอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่แม่
คุณวี คุณวี วีอยู่ไหมคะ นุ่มนุ่มยังไม่อยู่แม่ข้ามไว้ก่อน
วิว
วิวรับน้องหน่อยเร็วส่งให้พี่หน่อย200ครับ กุ้งสดหอยแครงคุณสุสุอยู่ไหมคะ
ของใครอะ
200ครับ แซลมอนไม่ผักไม่มีใครเขียนชื่อคุณเอฟเอฟอยู่ไหม เอฟหอยแครงไข่แดงเนาะ หอยแครงไข่แดง หอยแครงไข่แดง ปลาร้าได้ ไหนมาตลอดต้องมีเจ๊หนึ่งทรัพย์ตามปากมาตลอดเลยเนี่ย
ครับมีอันเดียวฮะ
<laughs>
ทั้งรถมีอันเดียวครับ
เออพกอยู่อันเดียวใช้อยู่อันเดียวใช่ไหม
ครับ ไม่ซักด้วยฮะ
ไม่สักด้วย
มีอีกไหมฮะ
<laughs> ได้เดี๋ยวมารอบหน้าเดี๋ยวจัดไปให้
เออได้ได้ได้
เดี๋ยวถ้าไปบางเบิดจะเอาไปให้แฟนพี่ด้วย
ได้ครับ
เดี๋ยวปีหน้าไม่รู้แจกอะไรนะทำปีละครั้ง
ครับ
เอฟมาแล้วลูกอยู่ข้างหน้าพี่เอฟ120 บาท ครับ เอฟเอาช้อนกี่ชุดครับ ชุดเดียวนะ มาคนเดียวนะเจ๊จะถามทำไมเนาะ เดี๋ยวฟิวเตรียม จดไว้เลยก็ได้ค่ะปูม้าเหรอ ไม่ได้เจอนานเลยสวัสดีค่ะปูม้าวันนี้จะตัวละ200นะคะพี่เนี่ยตัวใหญ่ๆที่หนูเห็นเนี่ยแหละพร้อมยำให้ บวกแซลมอนเพิ่มในชุดเดียวกันเลยนะโอเค
ไม่ถึงชั่วโมง
เท่าไหร่ ปลาร้าเผ็ดๆ120ปลาร้าเผ็ดๆใช่ไหมพี่ปู เหมือนเดิมเนาะโอเค เอาฟิว <laughs> เพิ่นบอกอ้าวพี่โจยังไม่ไป
อ๋อ
<laughs> เออ คุณตายค่ะไข่ปลาไข่ปู
<laughs>
อยู่หน้าร้านเนาะ
ถ่ายยาวๆเดี๋ยวพุ่น
เดี๋ยวหนูรอเลยถึงแล้ว ขอบคุณครับทอน80ถูกเปล่า ทอนเกินเปล่า <laughs> ขอเคลียร์แป๊บนึงเดี๋ยวน้ำมันเยอะแล้วเคลียร์ยาก
อืม
เขาจะได้ตีง่ายๆ
<laughs>
เขาจะได้ตีง่ายมองไม่เห็น <laughs> ก็บ้างแหละแหม ช่วงนี้มันน่ากลัว
เที่ยวกันนะไอ้ผับมันเนี่ยคุยประจำนะ
ไม่เอาไม่เอาเราไม่ด่าเขา
<laughs> เราไม่พาดพิงถึงใคร
เราไม่พาดพิงถึงใครเราอยู่ของเราปลอดภัยไว้ก่อน ใช่ไหมคะ
ใครจะดูดปากใครเรื่องเขา
เออ ใครจะไปสตาร์ทที่ไหนก็ช่างอย่ามายุ่งกับเรา
เฮ้ย โอ้ กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านแล้ว
เนี่ยไอ้ไม่ออก โคตรจี้เลยเฮียผมกลับมาตีหนึ่งแล้วนะ ไอ้เฮียพวกให้ไปก็แต่เช้า
ไปรับเสด็จ รับเสด็จในหลวง เศษอะไรเนี่ยเห็นแวบๆอ๋อใยบัว
ใหญ่
แม่ค้าก็มองว่าเป็นเศษอะไรเนาะ ใส่หิ้วรวมเลยไหมครับถุงเดียวกันหรือแยกถุง แค่นี้ก็พอแล้วนะแค่นี้ก็พอได้มันทั้งคืนแล้วเนี่ยเคี้ยว อันนี้ไข่ปลาไข่ปูค่ะ เอาน้องใส่หนึ่งถุงก่อนแล้วก็อีกชุดหนึ่ง เป็นไข่แดงเค็มข้าวโพดเผ็ดกลางปลาร้าไม่ต้องเยอะ แม่ค้าก็ไม่บอกเลยว่าเยอะไม่เยอะ
อือฮึ
แต่ปรุงออกให้เป็น3รสค่ะเหมือนตำไทยมันก็จะเนียนๆไปเลย อันนี้แยกถุงนะน้องเร็วแยกคนละถุงลูก โคตรฝักใหญ่อวบตึงมาก ใช่ค่ะอ้าวไปเลยถึงไหมถึงไหม ขอบคุณครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง70 บาทค่ะไข่แดงเค็ม น้องเอาถุงไอ้นี่ให้แม่หน่อยนะลูก ถุงหอมแขก ถุงหอม ที่หอมที่ใส่หั่นแล้วอยู่ข้างล่างป่ะ โอเคเดี๋ยวแม่ใส่ถุงเอง อันนี้ไข่แดงเค็มข้าวโพดนะคะปลาร้าเผ็ดกลาง70 บาทจ้า แล้วจะส่งไปทำไมล่ะ ต้องอ้อมหรอก เดี๋ยวนะลูกไม่ใช่หอมแต่หอมที่ซอยอันนี้ผักชี พ่อไว้ไหนถุงอะ ชมพูมานี่ลูก อะไรลูก นี่ไงก็รออยู่นี่ไง เผ็ดๆนะลูกนะ เจอลาบไปหลายชุด เจอลาบไปหลายชุดหอมหมดไว ของหนูแยกน้ำไหมลูก ราดเลยนะ โคตรม่วงไหลบัว
โอ้โห นี่เขาว่าสงกรานต์กัน
ยำแซลมอน
แซลมอน
เละแน่เลย
สั่งไว้ยังลุง
ยัง
ยังรอเลย
อ๋อให้จดเองเหรอ
ไม่ต้องจดหรอกรอเลยก็ได้ค่ะ
อ่า
แซลมอนข้าวโพดวันนี้เอาปลาร้าเปล่า
เอาเฮ้ยไม่เอาวันนี้
ไม่เอาข้าวโพดอย่างเดียวนะไม่เอาไหลบัวนะ
ครับ
น้องมาเร็วของพี่เร็วของพี่วีเร็วเผ็ดเผ็ดปลาร้าช้อนหนึ่งชุดลูก70 บาทค่ะ เผ็ดเผ็ด ไม่เอาปลาร้านะ พี่วีมารับน้องหน่อยลูกอ่ะส่งเลย ตั้งเลยตั้ง ตั้งแล้วน้องก็รับตังค์ รับอย่าให้หล่นขอบคุณครับ ฝึกแคชเชียร์ก่อน <laughs> อนาคตมือยำหนูนะเนี่ย
จริงเหรอ
ฝึกไว้ก่อนไม่ใช่วะ ใช่ครับ ไม่ใหญ่ลูกกล่องเล็ก86พอครับ ครับครับอันนั้นยังไม่ใช่คนละชุดยังไม่ต้องดึง อย่าเพิ่งดึงบิน ไม่เกี่ยวดึงสั่งด้านหน้าลูก
อืม
750 บาทลูกแซลมอนข้าวโพด
เก็บที่เร็ว
150
เก็บที่เร็วเกิน เมื่อก่อนนี่แม่งมืดจะ ถึงจะเก็บแบบเนี้ยมืด ของไม่ได้เลยเพิ่งออกมาจากขายของไม่ได้
เบลวันนี้ไม่ต้องกินข้าวนะลูกเดี๋ยวได้กินข้าวเหนียวมะม่วง นี่150ค่ะแซลมอน
มึงจะแม่งให้กูหยุดเหลือหรอ
ไม่ได้แทง
มึงคนเยอะขนาดนี้
เดี๋ยวให้หักออก
ขำ
แล้วก็ปูม้าแซลมอนปลาร้า
ดูคนเยอะขนาดนี้มันจะเหลือได้ไงวะ
แอปเปิ้ลเขียวแอปเปิ้ลเขียวใช่ไหมลูกบวกองุ่น
ตรงนี้เลยปะเอื้อมนี้เลยปะ
ได้เลยอ่ะเอื้อมโอ้ลุงมาถึงเลยอ่ะขอบคุณครับเนี่ยยิ้มยิ้มขอบคุณครับ มาเลย ปูม้าแซลมอน ผลไม้เอาองุ่นกับแอปเปิ้ลเขียวแอปเปิ้ลแดง ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ใหญ่สิ ลืมไปปูม้าลูกปูม้าแซลมอน
ไม่
โอ้ยได้ไข่ด้วยนี่พี่โจ
นี่เมื่อวานนี่แทง
ฝีมือหนูเลือกเป็นไง ตอนนี้บางทานหาปูเยอะแพะถูกไหม หรือว่าหายากไหมพี่โจ
ยากอยู่ตอนนี้
เพราะช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าปูเนาะ
ใช่ใช่หายาก
ต้องทำใจ เนื้อใส่กิ๊กเลยเห็นไหม
สดสด
สดค่ะสดจริง เพราะว่านี้หนึ่งสั่งมาจากอำเภอห้วยยางค่ะ
ทุกอย่าง
ใช่ใช่ปูเป็นเหมือนกันเขาน็อกน้ำแข็งมาส่งมาเมื่อเช้านี่ นี่เลยสดสดแน่นๆแล้วก็แซลมอนเดี๋ยวค่อยโรยข้างบน
อืม
อันนี้ของพี่ปูเผ็ดได้ค่ะ แอปเปิลเขียวกับแอปเปิลแดงแล้วก็องุ่นถ้าเอาแค่แอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงไม่เอาข้าวโพดมะม่วงไหลบัวอะไรนะ ฮะ ถ้าปูอ่ะ
<laughs> ใช่เปล่า
สั่งไว้ยังคะ ชื่อคุณ อะไรครับ จ้ารอเลย ถ่ายเมนูเหรอลูก
ใช่ค่ะจะส่งให้เพื่อนต่างชาติดูค่ะ
โอ้โห ส่งไปไกลด้วยนะ
ใช่ค่ะเพื่อนอยู่ต่างชาติต่างประเทศ
อ๋อเพื่อนเพื่อนคนไทยเหมือนกันใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ค่ะชาวต่างชาติเลยค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
แต่เพื่อนอ่านไทยได้เหรอ
หนูส่งภาษาอังกฤษค่ะแล้วเพื่อนจะถามว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
เก่งมาก น่ารักขอบคุณค่ะ
หนูอยู่ในตลาดอุดมสุขค่ะ
อ๋อเหรอพี่หนึ่งก็คนทับสแกนะ
ใช่ หนูมาทีไรหนูก็จะมาร้านพี่แหละ
น้องคอฟฟี่อ่ะพี่สาวพี่นะน้องคอฟฟี่อ่ะ
อ๋อ
หน้าเหมือนกันไหม ดูตาดูตา
แดกข้าวอยู่กูจะพุ่งนิ้ว
กรุณางดใช้คำหยาบค่ะพูดสุภาพนิดหนึ่งนะคะพี่
ไลฟ์สดอยู่นะฮะไลฟ์สด
ไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวออกข่าวนะคะพี่
ต่อไปแซลมอน
ได้ค่ะ
เอาไว้เพลงมาแล้วเพลงมาแล้วเรามาเดินมาแล้วเดินมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็วหัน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  ปิดคลิปพอดี
มา โอเค
ปั๊บ
นี่ค่ะ
นี่ปั๊บ
ปูม้าแซลมอนนะคะปูม้าพิเศษแซลมอนจ้า
โอ้
โอเค
แซ่บๆยั่วๆไปเลยเจ๊หนึ่งว้าว
จ้าปูม้าตัวใหญ่
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ SunitJo Travel Channel YouTube ก็อย่าลืมมาอุดหนุนเจ๊หนึ่งด้วยนะครับถนนคนเดิน อ่าวประจวบครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ